อรุณสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่หน้าบ้านแล้วเรากำลังจะไปไหนคะ
แล้ววันนี้นะคะ เราจะไปที่ตลาดกวางจัง กวางจังมาร์เก็ตนะ
กวางจัง
กวางจัง เอ่อ จะไปกินกินค่ะ มีอาหารอร่อยเยอะแยะเลย
แล้วก็มีอาหารแปลกเยอะ
เออ
วันนี้เราจะมาลองของแปลกกันค่ะ
จริงๆก็เป็นของ local เกาหลีนะ จะไม่ได้แปลกสำหรับที่นี่ แต่สำหรับเราซึ่งเป็นคนไทยก็ไม่เคยกินหลายอย่าง จะไปลองกินดูนะคะอ่ะ
ใช่ค่ะ
ช่วยดูบ้านนี้ด้วยค่ะ นี่แบบว่าแฟชั่นมาก อันนี้บ้านนี้สายแฟ
มาจากยุโรป
มาจากยุโรปนะ นี้อุณหภูมิประมาณ สิบหก องศานะคะ แม่ว่าสบายๆนะ แม่ก็ไม่ได้เอาแจ็คเก็ตไปด้วย
อืม
นี่อังกับนิตา
อัง
เย็นมากเลยอะ
ขอดูชุดหน่อยค่ะ เนี่ยชุดข้างในเขาเหมือนกันเลยอะอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็มีแค่นี้
เหมือนกันเป๊ะเลย กางเกงก็เหมือนกันอย่างกับฝาแฝด
มาถึงตลาดกวางจังแล้วนะคะ แต่ว่าหลายร้านตรงนี้มันยังไม่เปิดอ่ะ คือร้านไอเนี่ยร้านโดนัทเนี่ยเป็นร้านโดนัทที่แบบจะมากินอ่ะ ฮะ
เปิดเที่ยง
เปิดสิบเอ็ดโมง ฮะ ตายแล้ว แต่เขาบอกตลาดเปิดแปดเราก็รีบมาแต่เช้าตรู่เลยอ่ะ
แล้วตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้เหรอ แปดโมงครึ่ง
เราลองมาลุยดูกันก่อนค่ะ ว่ามีอะไรที่เปิดแล้วบ้าง
เนี่ยคุณแม่เนื้อดิบใช่ป่ะ
เปิดเลย ใช่
เกี่ยวไหมเนื้อดิบ ของทอด
ชิมก่อน ไหน อ๋อเฮ้ยอันเล็ก
เจอแล้วนะคะ ร้านคุณป้า Netflix ที่เราตามหานะคะ ร้านนี้นี่เองนะคะ เขาก็จะดังในเรื่องของเกี๊ยวนะ มันจะมีเกี๊ยวหมู เกี๊ยวกิมจิ หมูกิมจิ แล้วก็จะมีเส้นสดที่ทำเองอะไรอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวเรานั่งกินข้าวเช้าที่นี่เลยนะคะ
보세요
เนื้อ อันอันนี้ที่มันเป็น
เดี๋ยวเรามาแชร์แชร์กันไหมเออ
เออโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวสั่งอันนี้มาหนึ่งก่อนนะ แล้วก็อันนี้ให้เด็กสองอันสองคนจะแชร์กัน
สองอันน้องทิพย์อ่ะลูก
แล้วนี่พี่สั่งอันนี้กับอันนี้
อร่อยไหมฮะ
ไม่ใช่ยังไม่ได้กินค่ะ อังคำถามดีมากเลย อังบอกว่าทำไมเกาหลีมันต้องเป็นเหล็กๆหมดเลยอะคะ
เออ
อยากอันนี้ป่ะอันนี้เอาลองป่ะแม่ก็อยากลอง
ไม่แปลว่าคนที่นี่เขาแบบว่าอาจจะใช้งานรุนแรงอะ กลัวมันพัง
โอเคยัง
ป้าพูดเล่นนะ
เอาไหม
อ้าว
อันนี้ อันนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็จะมีเกี๊ยว
อ้าวป้าหลอกหนูอีกแล้วอ่ะ
เด็กไม่กินกิมจิกินไหม
หรือจะเอาอันนี้
ไม่กิน
เอานี่เหรอ โอเค อันนี้นะ
กินมาอ่ะ
เอากินกินเดี๋ยวลูกขอโทษค่ะ
งั้นเราก็เอาถ้วยเดียวมาแบ่งกันสามคนแล้วกัน
ออเดอร์อ่า อันนี้ three
Three,
อันนี้ one
one,
อันนี้ one
one,
and this one one
one, one.
แม่ได้แบบ
Three,
one
one,
one
one, two time mix.
อ่ะฮะ mix and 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 another
아, 오케이.
น้ำเป็นน้ำชานะคะ ที่เป็นอุณหภูมิห้องไม่ร้อนไม่เย็นนะคะ อังอยากเทไหม ไม่เป็นไรเทเทเลย
อันนี้ที่น้าปอยสั่ง ไม่รู้คืออะไรแต่ดูรีวิวมาเขาบอกอร่อย ก็น้าปอยก็ชี้รูปจิ้มมาเลยใช่ไหมหน้าตาดีอ่ะเดี๋ยวลองชิม
ใช่ใช่ หน้าตาแบบนี้เห็นดี
อ่ะเกี๊ยวเกี๊ยวรับรับหน่อยนี่นะคะ เกี๊ยวหมู จานหนึ่งก็จะมีอย่างละสามลูก ก็สั่งว่าจะเอาแบบหมูอย่างเดียวหรือกิมจิอย่างเดียวก็ได้ หรือหรือจะ mix ก็ได้ เดี๋ยวจะกัดให้ดู เอาแบบที่ยังไม่จิ้มก่อนนะ อืม
ไม่เผ็ดมาก
ก็จะเป็นหมูเต็มเลยอยู่ข้างในแล้วมีแบบผสมผักด้วย ก็อร่อยดีนะเห็นไหมแล้วก็จิ้ม ได้เลยลูกเดี๋ยวให้นิตากิน
น้ำจิ้มเป็นไงครับ
อืม
เราจะแบ่งกันไหม
น้ำจิ้มเค็มๆต้องจิ้มถึงจะอร่อยค่ะจิ้มแล้วอร่อยเลย อร่อยขึ้นมาก
อยากกิน
จะแบ่งกับน้าปอยคนละ
หมูกิมจิอ่ะชิมซินิตา
อ๋อมันไม่รสชาติมันไม่เหมือนแบบที่เคยกินที่ร้านอาหารอ่ะ
กิมจิ อร่อย
ข้างในมีกิมจิ ไม่ชอบอ่ะ
กินเกี๊ยวบ้าง
อร่อยไหม
อืมอร่อยไหม
เฮ้ยขอชิมได้ไหมคะอันอันสีขาวอันสีขาวอืม
อ่ะ อ๋ออ่าของเด็ก
นี่ เอ้ยนี่ของเราเหรอ
อันนี้คือของเรา
อันนี้เราจะชิมมันนะคะ
ใช่ไหมเขาไม่ได้ใส่แครอท
อืม อืม
อืม
อืมอร่อยแบบว่าหนึ่งถึงสิบให้แปดนะคะ
แปดเต็มสิบ
แปดถึงสิบแปดถึงสิบ
น้าปอยบอกอร่อยมาก
อร่อยมากเลยค่ะ
มันเป็นรสชาติเผ็ดหรืออะไรอ่ะ แดงๆอ่ะ
เผ็ดเปรี้ยว
เผ็ดเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวหวาน
หวานลองชิมไหมคะพี่กวาง อร่อยมากเลยสดชื่นเพราะว่า
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมดู
เหมือนยำ
มันเป็นแบบเย็น
อ๋อ มันเย็น อ๋อ มีแต่คนกินแล้วบอกว่าสดชื่นนะ
สดชื่นมาก
หืมขอชิมดูหน่อย
ชิมหน่อย ชิมเลยชิมเลยอร่อยมาก
เฮ้ยคุณคุณแม่ไม่น่ากินหรอก
หืมลองดู เดี๋ยวเคี้ยวก่อนอืม อร่อยจริงหืม
เผ็ด
เส้นดีมาก
ฝั่งนี้ดีว่า
อันเนี้ยมันเป็นเหมือนเมนูไฮไลท์เขาเลยนะ มันจะเป็นเส้นที่ป้านวดเมื่อกี้แล้วสับสับสับอ่ะ
อืม
แล้วอันเนี้ยเป็นเส้นที่ป้าฉีกฉีกลงไปเอ้ยสับนั่นแหละไอ้ฉีกฉีกอยู่ไหนไม่รู้
เขาน่าจะกิน
ดูเหมือนจืดเนี่ย แต่ว่ามีแต่คนบอกอร่อย เดี๋ยวจะลองชิมดู
แม่เนี่ย
เอาเอาอยากเอาแบบเนี้ยถ้วยหนึ่งอะเขาเรียกว่าอะไรอะคะ
เดี๋ยวจิ้มเอาค่ะ
เอาจิ้ม
คืออร่อยมาก น้ำซุปคือแบบว่าเขาถ้าคนจีนเรียกเชงเชง มันจะใส่ซุปใส่แล้วแบบสดชื่นกินแล้วอร่อย แต่มันร้อนนะ แต่ว่ามันจะแบบดีอ่ะ อร่อยกลมกล่อม
อืม
เอาอันนี้ใช่ป่ะ
มาเด็กๆเป็นไงคะ
มันหนึบ
มากอ่ะหนึบแบบ อร่อยมากอ่ะ
เส้นมันหนุบหนับมากเลยค่ะ โอ้ ถามจริงส่งต่อไปให้ผู้ใหญ่ดิ
เต็มสิบเต็มสิบให้เท่าไหร่
จำสิบอันนี้ใช่ไหมคะ
เจ็ด
อืม
มันคือ
หึ
แปดเหมือนเดิมค่ะแปดเต็มสิบ
เราเผ็ดเพราะว่ากินอันเนี้ยมันมันเป็นแบบเย็นแต่ว่ามันเผ็ดอ่ะ แล้วคนชอบกินเผ็ดเดี๋ยวเรากินเส้นดูก่อนนะป้าป๊านี่ เส้นดูแบบดูดีมาก
พลาสติกไว้ใส่พลาสติก แม่ตักให้ไหม
โอ้ยน้ำซุปดีมาก
เนอะมีแต่คนบอกว่าน้ำซุปเขาเนี่ย
อืม เส้นดี
the best
ซุปอร่อย เส้นดีมาก
เปลี่ยนใจหนูหนูเอิมให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบค่ะ
เก้าจุดห้า
อร่อยอร่อยจริงค่ะ
อีกจุดห้าไว้ทำไมอ่ะ
อีกจุดห้าไว้เผื่อว่าเจออันอื่นที่มันอร่อยกว่านี้
อ๋อ
นี่นี่เขาบอกว่าห้ามกัดเส้นต้องซูไปให้หมดค่ะ
อ้าวลองทำดิ
ใช่ห้ามกัดเส้นห้ามกัดเส้น
เอาไปพองในคอต่อ
แล้วก็อร่อยสมกับที่อุตส่าห์มานะคะ คือร้านเนี้ยมันเป็นร้านที่อ่าเขามาถ่ายรายการ street food ใน Netflix นะคะ ถ้าใครอยากดูก็ไปดูใน Netflix ก่อน ก็จะมีประวัติคุณป้าอะไรอย่างเงี้ย ป้าก็สู้ชีวิตพอสมควร ก็มาไปดูก่อนแล้วมากิน มันก็จะแบบอินหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วแม่ดูแล้วเหรอ
ดูแล้ว นี่ในนี้มีเราดูคนเดียว เกี๊ยวมันทำไมแล้วลูก
เกี๊ยวมันคล้ายๆเหมือนเกี๊ยวซ่าญี่ปุ่นเลยอะค่ะ
เออคล้ายๆเกี๊ยวซ่าใช่
ที่มันไปทอดอะ
แต่เป็นเป็นนึ่งใช่
อ๋อแต่มันไม่ค่อยซ่าค่ะ
มันไม่ซ่า
หมดไหมชามหนึ่งเจียวแบ่งกับอัง
ใช่ค่ะ
ส่วนชามนู้นนี่ตามแบ่งกับปาร์ตี้
หมดแล้วเหมือนกัน
อ่ะอิ่มแล้วนะคะ ร้านคุณป้า Netflix ก็คือเสียค่าเสียหายไปทั้งหมดเรากินกันสิบคน ห้าหมื่นหกพัน วอนค่ะอ่ะ Thank you
Thank you
อร่อยมาก
อิ่มมาก
ที่ใครมาตลาดกวางจังก็แวะมาชิมได้นะบ้าน
ห้าหมื่นหกพันวอนก็ประมาณพันห้าร้อยบาท
อืม ก็คือตกคนละร้อยห้าสิบก็โอเคเนาะอืมกินเกี๊ยวกันเยอะมาก กินเกี๊ยวกันเยอะ คือเกี๊ยวอร่อยแล้วสั่งเพิ่มสั่งเพิ่มสั่งเพิ่มหลายจานมาก
ก็คือมันจะมีร้านประมาณนี้หลายร้านนะคะ แต่ว่าร้านนี้คือคนเยอะสุด คือเหมือนแบบว่าพอเริ่มสายๆแล้วก็คือคนลงมาเพียบเลย พอเราลุกขึ้นก็คือแบบว่ามันนั่งคือกันเต็มเลยนะคะ สุดยอดมาก
ร้านนี้ยังไม่มีคนกิน
จริงๆแล้วตลาดเนี่ยนะที่เขากินอย่างเงี้ยจะมีของ local เกาหลีหลายอย่างนะจะมีแบบไส้กรอกเลือด มีขนมทอดๆที่มันแบบเป็นแป้งถั่วเขียวโม่ๆแล้วก็มีไอ้ที่เนื้อดิบอะแต่ตอนเนี้ย
เรามีปลาหมึกไหมคะ
ปลาหมึกก็มีแต่ตอนเนี้ยเราคิดว่าเขาทุกคนบอกว่าอิ่มกินไม่ไหวแล้วหรือบางร้านก็อาจจะยังไม่เปิดเดี๋ยวเราจะดูถ่ายให้ดูร้านที่มันเปิดแล้วแล้วกันนะคะ
ใช่อิ่มอิ่ม
อันเนี้ยไส้กรอกเลือดมันมีชื่อภาษาเกาหลีด้วยนะแต่เราลืม
อ๋อดูเมนูมะ
อ๋อ นี่ไง เมนู Korean Blood Sausage เนี่ยมันจะมีข้าวอยู่ข้างในแบบคลุกเลือด แล้วก็เป็นไส้กรอกเลือด แต่เรากินไม่ไหวนะ ยำวุ้นเส้นอย่างเงี้ย ผัดวุ้นเส้นเขาเรียกจับเช เป็นผัดวุ้นเส้น เออ แต่ว่าเราไม่กิน เอามาไม่เอา thank you thank you ไม่
ไม่เค็มมาก
ไม่กินไม่กินไม่ไม่กิน
เขาฉีกให้ชิมฟรีเลยค่ะ
อร่อยมาก
นี่แล้วมีคนซื้อแล้วนี่อาทิตย์
อันนี้อันนี้คอสาหร่าย
คอสาหร่ายเขาชอบกินมาก
ไปไหนก็ต้องซื้อสาหร่าย
ไหนคอไม่เห็นเป็นสาหร่ายเลยนี่เราเลย
เฮ้ยมีจิ๋วมีนี่ด้วย
ใช่ค่ะมาหนูก็เห็นแล้วลูกบอลกับแบบไอ้ลูกโลกค่ะ
แม่ แม่
มีถั่วแบบนี้
อ่าอันนี้นะคะ เป็นแป้งถั่วเขียวก็คือเป็นถั่วเขียวนะ แล้วเขาก็เอามาโม่ พอโม่ พอโม่ได้มาเป็นแป้งแล้วก็เอาไปทอดค่ะ
อ๋อ
อืม
โม่โม่
เอออันเนี้ยเขาเรียกโม่ไงซีฟู้ด ฮะเออซีฟู้ด อ่าอ่า one อะไรวะป้าพูดว่าอะไรอ่ะ อ่าอ่า one เออเออ one take away หมื่นหนึ่ง
เขาบอกว่าหมื่นหนึ่ง
เออน่าจะได้เป็นเป็นผักธรรมดาเพราะป้าทอนมาห้าพัน
นั่นสิ
ราคาห้าพันก็คือเป็นแบบธรรมดาค่ะ
ใช่ค่ะ
เออป้าให้ของแถมมาเป็นอันนี้ด้วย มันน้ำจิ้มเหรอ
อาทิตย์มองสาหร่ายแบบว่า
หรอ โอเค
มาชิมมาชิมสิ
อ่ะมาชิมแล้ว
ไปอีกหลาย ห่อใหญ่แล้วก็ซื้ออยู่ที่บ้าน
เป็นผักปะ
มันน่าจะเป็นหัวไชเท้า
ไม่รู้อะค่ะ
อร่อยปะ
หนูไม่ชอบอะค่ะ
ไม่อร่อย <laughs> หนูไม่ชอบ
มันแปลก
นี่ดาชิมไหม
เหมือนพวกไอ้นี่แบบว่าเหมือนที่เป็นซอยกินเจอะไหม
ต้องลองชิมต้องลองชิม
ใช่เหมือนไชเท้าเออ
ใช่เหมือนไชเท้า
กัดไปเลยไม่เป็นไร รสมาปะ เป็นไงมันคืออะไรเส้น
เหมือนไข่อ่ะ
ๆเหมือนไข่ <laughs> ไม่ใช่ไอ้เส้นๆอ่ะ
มันจืดๆมันๆเหมือนหอยทอดอ่ะถ้าแบบ
เหมือนหอยทอดอ่ะป้า
ไม่ชอบไม่ชอบนะคะ
หอยทอดเลยอ่ะ
ไม่ชอบชอบไหม ไม่ชอบอ่ะไม่มีใครชอบเลย
อาหารคนแก่แม่จริงๆค่ะ
เดี๋ยวแม่ลองชิมก่อนนะ
เอาแล้ว
อะไร
เหมือน
เหมือนอะไร
มันกินไปแล้วมันเลี่ยนๆนะ
เหมือนไอ้นี่ถั่วงอกป่ะเนี่ยเส้นๆอ่ะ
เหมือนไข่เจียวที่แบบว่า
ทอด
อืม
อืม
ไม่ชอบอะค่ะ
อืมเหมือนหอยแป้งหอยทอดจริงด้วยอ่ะ อ๋อเหมือนแป้งหอยทอดชิมไหม อืม ชิมให้รู้ว่ามีหลายมุม
เพราะเป็นเมนูสุดฮิตเลยในตลาดนี่เลย
อืมเป็นเมนูสุดฮิตมีหลายร้านมาก เขาเรียกอะไรนะนะบอย
ร้านนี้
อันนี้มันเป็นมังบีน
มังบีนเหรอ
เป็นไง
มันเป็น
เมื่ออาหารเจอ่ะ
อืม มันเป็นเหมือนเออ
ก็อร่อยแต่ว่ามันจืดๆหน่อย
จืดมันอาจจะต้องจิ้มนี่ไง
หรือเปล่า
เนี่ยน้ำจิ้มที่ป้าให้มา <laughs> แต่เผอิญเราแบบว่า take away ก็เลย
โอเคอยู่
นี่ไง
อืมอารมณ์เหมือนไอ้พวกอาหารเจที่มันเป็นพวก
หอยทอด
อาหารเจอีกแล้ว
ไชเท้าทอดเออ
ผสมอะไรทอด
อ๋อเจ๊ทอทอด
อะไรเงี้ย
อืม
เออ
ใช่เหมือนพวกไชเท้าทอดอะไรเงี้ย
สรุปคือเป็นอาหารแบบคนแบบแม่อะ
คนแบบคนแก่กินอย่างเงี้ยอาม่าน่าจะชอบร้านนี้ก็ออก Netflix นะคะที่มันจะเป็นเนื้อดิบแล้วก็กินกับไข่ดิบเหมือนกันแต่ว่าคณะเราไม่มีใครกล้าลองเลยเนื้อดิบป๋าจะลองไหม
ไม่ลองหมื่นเจ็ดพันวอน
ไม่ไหวนะ ไม่ไหวเนาะ
หมื่นเจ็ดพันวอน
พี่มากินไหวไหมไม่กล้า
หมื่นเจ็ดพันวอน
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันวอนต่อจานนะอืมร้านโดนัทร้านนี้เป็นร้านที่แบบว่าคนจะเข้าแถวยาวต่อคิวคือมันจะเป็นโดนัทแบบนี้นะแล้วเขาก็จะคลุกน้ำตาลเหมือนน้ำตาล cinnamon อย่าง
ต่อคิวยาวมาก ใช่แล้วค่ะ
โอเคซื้อมาเลยครับมึง
เงี้ย เออไม่ได้ค่ะตอนนี้เก้าโมงครึ่งเรามาเร็วเกินเขาเปิดสิบเอ็ดโมงเสียดายอดกินเลย
เปิดสิบเอ็ดโมง
ไป
เขาเปิดสิบเอ็ด เอ เอ็ม ถึงเก้า
อืม
พีเอ็ม
แล้วก็มีโฮต็อกร้านอร่อยอยู่ตรงนั้นก็ยังไม่เปิดเหมือนกัน
นะคะ คือเหมือนเรามาเร็วเกินจริงๆนะคะแม่น่าจะแบบว่า
ใช่มี อาหารตรงกลางเปิดหมดแล้วแต่ข้างนอกรอบๆอ่ะเขายังไม่ไม่พร้อมเปิดไม่พร้อมขายเอ้ยหลบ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 
ยัง
อันนี้นะคะมันเป็นน้ำแบบเป็นข้าวอ่ะ เป็นข้าวเลยอ่ะแล้วก็ทำเป็นน้ำอ่ะ
น่ากลัวมาก
เหรอมีใครอยากกินไหมคะ
เออ
เออเออเออ
อาสาสมัคร
เกรงใจค่ะไม่เป็นไร
เงียเกรงใจทุกคนเงียบหมดเลยมันก็คือ
นำข้าว
น้ำข้าว
น้ำข้าว
ว่าอังอยากลองนะคะ
กินน้ำเชื่อม นี่แต่อร่อยดีนะ
มันเป็นขายเครื่องสำ
อ้อย
หึ
เหมือนกับ
หวาน
เดี๋ยวไปเมียง
เหมือนน้ำอ้อย
เหมือนกับน้ำอ้อยอะเวลาที่เราเคี้ยวเคี้ยวอันนั้นอะ
ดงอ่ะ มันหอมหอมหวานหวาน เออมันเหมือนน้ำ
อร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยดี
โอเคนะ
ลองอะไรเลยอ่ะ
โอเคนะคะ
เหมือนน้ำอ้อย something
ถ้ากลับมาอีกจะมาซื้อกินไหม
ไม่ มันมีความขิงๆนิดนึงด้วยอ่ะอืมอืมหวานเกินหวานแบบหวานแบบนึกว่าใส่น้ำเชื่อมอะค่ะโอ้ต้องลอง
คนละ มัน
ไม่เอาไม่อยากลอง
ต้องลอง
มันเหมือนมี ขิงขิงอ่ะแต่มันเย็นมันเย็นกินได้ไม่ไม่ได้แย่ไม่ได้แหวกมันสดชื่นมันเหมือนเป็นขิงขิงแล้วก็มีข้าวเละๆทำไม
อันนี้แบบไหน
ป้าเป็นหน้างั้นนะ คือป้ารับรับไม่ได้ที่เอาข้าวไปใส่ใน
ทำไมอะคะ
อืมมันไม่เหมือนของกินอ่ะ
น้ำ
ป้าป้าเขาจะเป็นคนที่แบบว่าแยกแบบว่าเรื่องกินเรื่องเยอะมากคือแบบว่าแค่
ป้าบอกไม่เหมือนของกิน คือเอาน้ำไปใส่กับข้าวอย่างนี้ไม่ได้
ถึงกิน ถึงกินประเภทเดียวกันเปลี่ยนจานใหม่ก็ต้องเปลี่ยน
ก็ต้องเปลี่ยนช้อนเออไม่ได้อ่ะโอเค
ใช่ <coughs> ไป
ตอนนี้นะคะก็เสียดายมากเลยที่เรามาที่ตลาดกวางจังแต่ว่าไม่ได้ชิมหลายอย่างที่อยากจะชิมเพราะว่า
ใช่ ปลาหมึกดุบๆอ่ะ
ใช่เพราะว่าเราดันมาเร็วเกินร้านเขายังเปิดไม่เต็มที่เราตอนแรกเรากลัวคนเยอะไงเราก็เลยรีบมาฉะนั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเผื่อโอกาสหน้าเราได้มาใหม่แต่วันนี้เราจะต้องไปพระราชวัง
<laughs>
แล้ววันนี้ตอนเย็นเราจะได้กลับ
เคียงบ็อกคุงกับ ฮันอกวิลเลจก่อน
แล้วเราจะได้กลับมาอีกไหมคะ
เราจะอาจจะไม่ได้มาแล้วเราจะไปที่อื่น
อยากกินปลาหมึก
ไอ้ปลาหมึกเดี๋ยวเราไปกินที่ปูซานเราตั้งใจจะไปกินที่ปูซานอยู่แล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปที่สถานีอันกุกกัน
อ่า โอเค ยังมียังมี